ค่ะ มาข้อนี้นะคะ ให้รหัสไว้ว่า หนึ่งจุดสามจุดศูนย์หนึ่งขีดหนึ่งสองหนึ่ง นะคะ มี ห้า คะแนน แล้ว แน่นอนที่เรารู้ๆกันอยู่นะคะ ว่าข้อที่มี ห้า คะแนนค่อนข้างที่จะยากนะคะ เพิ่งเลยเลือกเอามาสอนหรือแนะนำเพื่อนๆก่อนนะคะ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์นะคะ ในภาพเรามาดูก่อนว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ ในภาพเริ่มแรกเราจะต้องดูก่อนว่าเราอยู่ที่ไหน อืม สิ่งที่เรากำลังเห็นในภาพคือมีตึกสูง พอมีตึกแล้วใช่ไหมคะ คิดไว้เลยว่าอยู่ในเมืองหรือหมู่บ้านนะคะ เมืองกับหมู่บ้านเนี่ยเหมือนกัน คือความเร็วที่ใช้ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ ถึงจะไม่มีป้ายว่าคุณกำลังกำลังเข้าเขตหมู่บ้านนะคะ ไม่มีเนาะ แต่ว่ามีตึกมีบ้านเมื่อไหร่ในภาพหมายความว่าคุณอยู่ในเขตเมืองเขตหมู่บ้าน ความเร็วที่ใช้ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสร็จแล้วมาดูว่าถนนเส้นนี้มีป้ายอะไรบ้างนะคะ ถนนเส้นนี้มีป้ายอะไร สิ่งที่เราเจอในภาพคือขวามือของเรามีป้ายสีเหลืองๆ ตัวนี้เรียกว่าป้าย Vorfahrtstraße Vorfahrtstraße หมายความว่าเรากำลังอยู่บนถนนทางเอก โอเค ข้อที่สองรู้แล้วว่าเราอยู่บนถนนทางเอกนะคะ ต่อมาดูสถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์ที่เขาให้มาคือ เรากำลังเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ อยู่ตรงกลางถนนรอจะเลี้ยวซ้ายนะ ลูกศรพื้นก็ชี้ว่าเรากำลังมีการเปลี่ยนทิศทางจะไปทางซ้าย แล้วเปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะคะ รถที่กำลังสวนทางมามีรถไฟฟ้าเนาะตัวนี้ ขวามือกำลังออกจากซอยมีรถแทรกเตอร์สีเขียว โอเค สถานการณ์เรารู้แล้วนะว่ามีสิ่งที่เราต้องมองนะคะ ข้างหลังรถไม่มีอะไร กระจกซ้ายขวาปลอดภัยนะคะ ไม่มีจักรยานอยู่บริเวณนี้ โอเค ต่อมาเรามาดูคำถามที่เขาจะถามนะคะ เดี๋ยวพึ่งจะให้เทคนิคในการตอบนะคะ คำถามที่เขาจะถามเขาถามว่า What is the right course of action? What is the right course of action? หมายความว่าอะไรที่มันถูกต้องในเหตุการณ์เนี้ย สถานการณ์เนี้ยนะคะ สถานการณ์นี้ ทำตัวยังไงแบบไหน ที่มันจะถูกต้องนะคะ ประมาณนี้นะคะ แปลภาษาที่เราเข้าใจง่าย ต่อมาข้อหนึ่งเขาบอกว่า I may not stop and wait on the rails นะคะ I may not stop ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้หยุด and wait และรอ on the rails นะคะหมายความว่ารางรถไฟนะคะ ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้หยุดและรอบนรางรถไฟ ที่เรากำลังเห็นคือเรากำลังจอดชะลอนะคะ รอเลี้ยวอยู่บนรางรถไฟ อันนี้ผิดนะคะ คือเราสามารถที่จะข้ามรางรถไฟได้นะคะ มองกระจกซ้ายมองกระจกขวา ไม่มีอันตรายที่จะเกิดขึ้น เราสามารถหยุดบนรางรถไฟแป๊บหนึ่งได้ เพื่อที่ชะลอที่จะเลี้ยวนะคะ อันนี้คือผิด ต่อไปข้อสองเขาให้มาว่า I have to allow the tractor to pass through นะคะ I have to allow the tractor to pass through ก็จะประมาณว่า I have to allow ฉันต้องให้ the tractor รถ tractor สีเขียวตัวเนี้ยนะ ขวามือนะคะ to pass through นะคะ ไปก่อน คำตอบนี้ผิดนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะมาบอกว่าสองอันนี้ผิดเพราะว่าอะไร ในสถานการณ์นี้นะคะ ข้อหนึ่งข้อสองจะผิด เพราะว่าเหตุการณ์นี้เรากำลังเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เรารอเลี้ยวซ้ายนะคะ เรามีไฟมีป้าย Vorfahrtstraße หมายความว่าเรามีสิทธิ์ไปก่อนรถแทรกเตอร์สีเขียว เพราะเราอยู่บน Vorfahrtstraße มีสิทธิ์ไปก่อนรถทางซ้ายและรถทางขวา แต่มาดูข้อสามนะคะ ข้อสามที่เขาให้มานะคะ I have to allow the tram to pass through นะคะ I have to allow the tram to pass through หมายความว่า ฉันต้องให้นะคะ I have to allow นะคะ the tram นะคะ คือรถรางนะคะ รถไฟตัวเนี้ย ที่อยู่สวนทางกับเราเนี่ย to pass through นะคะ ให้ไปก่อน คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เหตุผลเพราะว่าเทคนิคการคิดง่ายๆนะคะ ถ้านึกอะไรไม่ออกคิดไว้เลยว่า ถ้าเราอยู่บนถนนทางเอก เรามีสิทธิ์ไปก่อนรถทางซ้ายและรถทางขวานะคะ แต่ในการเลี้ยวซ้ายทุกครั้งที่เพิ่งเคยเน้นย้ำในบางวิดีโอแล้วนะคะ ที่ขับจริง จะบอกไว้เสมอว่าก่อนการเลี้ยวซ้ายทุกครั้ง ให้รอรถสวนทางมาจนหมด เราถึงจะมีสิทธิ์เลี้ยวได้นะคะ อันนี้ก็คือเหตุการณ์นี้เลยนะคะ ให้รถรางไปก่อน เราถึงจะมีสิทธิ์เลี้ยวได้ เพิ่งคิดว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ เวลาเราไปเจอข้อสอบนะคะ บางทีถ้าอย่างที่บอก ถ้าเราอ่านคำศัพท์ไม่ออกนะคะ ก็ให้จับจุดเอานะคะ เป็นคำเน้นคำตอบก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะถามว่าคุณควรจะทำตัวอย่างไร อะไรที่มันถูกต้องนะคะ โอเค เพิ่งหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ